โอ้โห อะไรเนี่ย
คุณมาเที่ยวเหรอครับ
ครับ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ วันนี้เราปิดแล้วครับ ไว้โอกาสหน้ามาใหม่แล้วกันนะครับ
โหพี่โหอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลครับ อยากจะเข้าไปดูอ่ะ เสียทั้งเวลา เสียทั้งค่าน้ำมัน ปิดอย่างนี้ผมก็เซ็งดิครับ
คือทางเราเองก็ไม่อยากจะเสียลูกค้านะครับ แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆครับ เราต้องเปลี่ยนน้ำ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยปลาตายหมดครับ
โอ้ แสดงว่าพี่ไม่ได้มีการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆเลยดิครับ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาเปลี่ยนไปใช้ Aqua RasD กันหมดแล้วครับ
อะไรนะครับ
Aqua RasD ครับผมเป็นระบบบำบัดไนเตรตแบบท่อยาวครับ แล้วก็เป็นระบบหมุนเวียนน้ำครับ ที่ใช้บำบัดของเสียไนโตรเจนในรูปแบบของแอมโมเนีย ไนไตรท์และไนเตรตครับทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้พี่เนี่ยไม่ต้องมีการเปลี่ยนน้ำเป็นระยะเวลายาวนานกว่า หนึ่ง ปีเลยครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ค่าติดตั้งเนี่ย โอ้โห ไม่แพงเลยครับ ประหยัดขนาดนี้กำไรเห็นครับพี่
แล้วผมจะหาเทคโนโลยีดีๆแบบนี้มาได้จากที่ไหนครับ
โอ้โห ง่ายมากเลยครับ ติดต่อไปเลยครับที่ ไบโอเทค ครับ
อืม ขอบคุณมากครับที่แนะนำเทคโนโลยีอย่างนี้ให้กับผมครับ
ได้ครับ ผมแนะนำพี่ พี่รีบติดตั้งอาทิตย์หน้าผมกลับมาเที่ยวใหม่
ได้ครับได้
ขอเข้าฟรีนะครับ
โอเคได้ครับ
เอ้ย ใจดี
เทคโนทำเงิน ช่วยกุยทาง สร้างยอดขาย ติดต่อด่วน ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ เราคิดให้คุณรวย